ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ
Welcome to my crew Jinzwaru here. สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ครับผมมีข่าวใหม่ล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรูนใน patch ของ สองจุดสาม ในเกม League of Legends Wild Rift ที่กำลังจะมาในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ครับ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้นะครับผมก็ถูกเปิดเผยมาในช่วงของเซิร์ฟเวอร์จีนที่กำลังอยู่ในช่วงทดสอบในปัจจุบันนี้ ซึ่งจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมน่าจะยืนยันเลยว่าข้อมูลในส่วนนี้เป็นข้อมูลของ patch สองจุดสาม อย่างแน่นอนครับ โดยข้อมูลที่เกี่ยวกับรูนในส่วนนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่จะทำให้ patch สองจุดสาม นั้นน่าเล่นมากยิ่งขึ้นมากๆเลยครับ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงมีการเอารูนออกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยติดตามช่องผมเนี่ยจะรู้ว่าจะมีรูนใหม่มาเพิ่ม สอง รูนนะครับ แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เล่นรูนเก่าอีก สอง รูนด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะ สอง รูนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นการมาทดแทนรูนเก่านั่นเองครับ โดยเราจะมาพูดถึงในส่วนของรูนที่ถูกถอดออกไป และการทดแทนก่อนนะครับ รูนแรกนะครับที่ถูกถอดออกไปนั่นคือรูน Kleptomancy Kleptomancy นะครับผมพูดตรงๆว่าเป็นรูนที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เคยใช้งานบ่อยนะครับ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ skill โจมตีศัตรูนั่นนู่นนี่นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยได้รับผลของ skill แบบพิเศษขึ้นมานะครับผมแต่ว่าต้องพูดตามตรงว่ารูนตัวนี้นะครับไม่รับความนิยมตามที่ควรนะครับดังนั้นรูนตัวนี้นะครับจะถูกแทนที่ด้วยตัวของ Phase Rush ครับโดยรูนของ Phase Rush นะครับผมจะมีความสามารถคือเมื่อเราทำการโจมตีนะครับหรือว่าใช้ skill สาม ครั้งใส่แชมเปี้ยนตัวเดิมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเกิดโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่และต้านทาน slow เป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะครับ โดยโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวนี้นะครับผมจะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเล่นแชมเปี้ยนสายอะไร ถ้าเราเล่นแชมเปี้ยนสายโจมตีระยะประชิดนะครับผมจะได้รับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่สูงสุดถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่เกิดว่าเป็นโจมตีระยะไกลครับจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็จะได้ค่าต้านทาน slow นะครับไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Phase Rush นะครับมี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีครับ รูนตัวนี้นะครับน่าจะเป็นรูนอีกหนึ่งรูนนะครับที่หลายคนเนี่ยจะหยิบมาในการเข้าทำนะครับซึ่งมีแชมเปี้ยนหลายตัวเลยที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Darius นะครับผมถ้าเกิดว่าทำการใช้ skill ครบแล้วเนี่ยจะวิ่งไวขึ้นมากเลยครับทำให้มีโอกาสในการเข้าถึงตัวศัตรูได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงทำ combo ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ Graves นะครับผมที่เน้นระยะในการเข้าไปทำ damage กับศัตรูอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่านำตัว Phase Rush มาเสริมนะครับจะทำให้ตัวของ Graves นั้นสามารถเข้าไปปะทะกับศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเองครับพอยิ่งใกล้ damage ของ Graves ก็ยิ่งแรงนั่นเอง ดังนั้นนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากที่จะเข้าไปหาศัตรูไวๆหรือว่ามีการเคลื่อนที่ไวๆเนี่ยก็แนะนำให้เป็นตัวของ Phase Rush เลยนะครับมาถึงรูนตัวต่อไปนะครับผมที่ชะตาขาดถูกถอดออกไปใน patch สองจุดสาม นี้นะครับรูนที่ว่านะครับนั่นก็คือรูน Spirit Walker นะครับรูน Spirit Walker นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็อัตราการต้านทาน slow นะครับแต่ว่าในครั้งนี้นะครับผมรูนใหม่ที่จะมาทดแทนนั่นก็คือรูน Bone Plating ครับโดยรูนตัวใหม่ตัวนี้นะครับ Bone Plating หลังจากที่ได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนจะทำให้สร้างเกราะป้องกันมาป้องกัน damage สาม ครั้งนะครับโดยระยะเวลาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาที โดยความเสียหายนะครับในแต่ละครั้งจะลดลง สาม สิบถึงหกสิบ หน่วย โดยที่มี cooldown อยู่ที่ สี่สิบห้า วินาทีนะครับคำถามก็เลยถามว่า rune ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับพูดตรงว่าเหมาะกับหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเลนโซโลบารอนนะครับที่เน้นสำหรับการปะทะเนี่ยการที่มีตัวของ Bone Plating เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยรับ damage น้อยลงแล้วเราก็จะตายยากมากยิ่งขึ้นเองครับมีโอกาสในการป้องกัน damage เพื่อจะทำ outplay ต่อไปนั่นเอง หรือว่าจะเป็นตัว support ที่เป็นแท้งนะครับอันนี้ก็สามารถเอามาได้ เพราะในเลนนะครับผมยังไงซะเราก็ต้องโดน เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามต่ออยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่เรามี Bone Plating นะครับจะทำให้เราเนี่ยถึกมากยิ่งขึ้น ยืนรับ damage ให้ตัว เอ ดี ซี ของเรามากยิ่งขึ้นได้นั่นเองครับสำหรับใครนะครับผมที่เอา rune Spirit Walker มานะครับผมก็คงต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงตัว rune ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชั่นของเกม League of Legends Wild Rift ใน patch สองจุดสาม ครับอย่างที่บอกนะครับผมว่าใน patch สองจุดสาม นะครับนอกเหนือจากการที่จะมีการเพิ่ม rune ใหม่มา สอง rune แล้วเอา rune เก่าออก สอง rune เนี่ย rune เก่าๆนะครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงความสามารถครับเรียกได้ว่าบางอันเนี่ยรีเมคกันเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นเรามาดูดีกว่าครับว่า rune แต่ละอันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้างนะครับมาถึง rune ที่ได้รับการ rework ก่อนเลยครับนั่นก็คือ Font of Life ถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการจำกัดการเคลื่อนไหวของแชมเปี้ยนศัตรูนะครับนึกภาพออกเหมือนเราปล่อย ซี ซี ใส่ศัตรูอะไรแบบนี้นะครับจะทำเครื่องหมายไว้บนตัวของพวกเขานะครับโดยถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับทำการโจมตีในขณะที่แชมเปี้ยนตัวนั้นเนี่ยมีสัญลักษณ์ของ Font of Life ขึ้นอยู่ จะทำให้เพื่อนของเรานั้นได้รับผล heal นะครับแต่ว่าการ rework ครั้งใหม่นี้ครับจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า Font of Life ในเวอร์ชันของ rework เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเมื่อเราทำการโจมตีปกติ หรือว่าเราทำการใช้ skill ใส่ศัตรูนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดเครื่องหมายเกิดขึ้นเป็นเครื่องหมาย Font of Life นะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนของเรานะครับทำการโจมตีใส่ตัวของสัญลักษณ์ Font of Life ตัวนี้นะครับจะเกิดผลดังนี้ครับข้อแรกนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราทำการโจมตีเนี่ยจะได้รับผล heal หกเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุดนะครับโดยที่จะบวกเพิ่มไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยขึ้นอยู่กับ เอ พี ของผู้ที่ใช้ rune ก็คือตัวของเราเองนะครับที่เป็นคนปล่อยให้เพื่อนเนี่ยก็คือว่ายิ่งเรา เอ พี เยอะก็จะยิ่ง heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับและข้อสองนะครับนั่นก็คือเรานะครับก็จะรับผล heal ด้วย โดยจะได้รับเป็น สองเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุด และบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ พี ของผู้สวมใส่ rune นั่นก็คือตัวของเราเองนะครับโดยระยะเวลาเครื่องหมายที่ติดกับศัตรูนะครับจะมีระยะเวลาอยู่ที่ สี่ วินาที โดย cooldown นะครับจะถูกแบ่งเป็น สอง ส่วนคือ ถ้าเกิดว่าเราเอา rune ตัวนี้มาแล้วเราเล่นโจมตีระยะใกล้พวกบรอมพวกอริสตาอะไรแบบนี้นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ หก วินาที แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแชมเปี้ยนที่โจมตีระยะไกล เช่นตัวของเจนน่าลูลูหรืออะไรแบบนี้นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินาที และเกิดว่าใครคิดนะครับผมว่าจะให้เพื่อนร่วมทีมนั้นร่วมกันใช้ตัวของ Font of Life ในการสแปมนะครับก็คือหยิบ Font of Life มาเยอะๆอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีการเขียนกำกับไว้แล้วครับ โดยเขียนกำกับไว้ว่าหากมีการ heal จาก Font of Life โดยคนอื่นเนี่ยจะส่งผลเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ rework ที่น่าจะได้เห็น support หยิบมาเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยตัว Font of Life นะครับน่าจะเป็นตัวตัว Font of Life นะครับผมก็อาจจะเป็นตัวที่หยิบมาเฉพาะตัวละครอย่างบรอมหรือว่าตัวที่สร้าง ซี ซี อย่างพวกอลิสตาอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการที่เขาปรับมาเป็นแบบนี้เนี่ยทำให้แชมเปี้ยนที่เน้น เอ พี สามารถหยิบ rune ตัวนี้ไปได้เหมือนกัน ซึ่งบอกเลยครับผมว่าการ rework ครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีผลต่อ gameplay อย่างมากเลยครับ ต่อไปนะครับผมเป็น rune Backbone นะครับความสามารถเก่าก็คือจะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ สิบ หรือพลังป้องกันเวท สิบ โดยที่จะขึ้นอยู่กับว่าค่าอะไรของเราน้อยกว่านะครับคิดภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราออกเกราะมาเยอะนะครับเป็นเกราะกันกายภาพเนี่ยจะทำให้ถ้าเกิดว่าเรานำตัวของ Backbone มาเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังป้องกันในตัวของเวทมนต์ขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ว่าความสามารถใหม่การ rework ครั้งนี้ใน patch สองจุดสาม ครับก็คือจะทำให้เราเนี่ยได้รับพลังชีวิตทันที ห้าสิบ หน่วยนะครับและถ้าเกิดว่าเรานะครับผมมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มเกราะป้องกันกายภาพ สิบสอง หน่วย หรือว่าเกราะป้องกันเวท สิบสอง หน่วย โดยขึ้นอยู่กับว่าภายใน หกสิบ วินาทีนั้นนะครับเราโดน damage อะไรมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราโดน damage กายภาพในเลนมากกว่า เช่นตัวฟิโอล่าหรือกาเลนนะครับเราก็จะได้เกราะป้องกันกายภาพมา สิบสอง หน่วย แต่ถ้าเกิดว่าในเลนนะครับเราโดนพวกกากัสหรือว่าตัวละครที่ใช้เวทเยอะๆนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับเกราะกันเวทขึ้นมา สิบสอง หน่วยแทนนะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าจะทำให้ Backbone นะครับมีผลต่อการเล่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้ในเลนน้อยลงนั่นเองครับถ้าเกิดศัตรูใช้เวทมาเยอะๆเงี้ยเรารับ damage แต่เวทมาเยอะก็จะมีเกราะกันเวทให้เรา และมีโอกาสให้เราไปออก item ชิ้นอื่นที่เป็นการป้องกันกายภาพจากตัว เอ ดี ซี ฝั่งตรงข้ามท้ายเกมก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นนะครับตัวของ Backbone เนี่ยพูดตรงๆว่าการ rework ครั้งนี้จะทำให้ตัว Backbone น่าจะเป็นอีกหนึ่ง rune ที่น่าหยิบมากๆเลยครับต่อไปนะครับผมเป็น rune แชมเปี้ยน rune แชมเปี้ยนนะครับมีการเปลี่ยนนิดหน่อยครับผมถือว่าเป็นการ nerf มากกว่านะครับเพราะว่าความสามารถเก่านะครับก็คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ทุกครั้งที่เราตายนะครับจะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์จนกว่าความสามารถนี้จะหมดไป โดยเป็นการ rework ก็คือเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตายเราก็จะเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละครั้งจนกว่าจะหมดไปนะครับเอาง่ายว่าลดมา สอง หน่วยแค่นั้นเลยครับ rune ต่อไปครับเป็นการ buff ใหม่นะครับของ rune Conditioning นะครับซึ่ง rune ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าแชมเปี้ยนแท้งหลายๆตัวเนี่ยน่าจะสนใจอย่างมากสำหรับแชมเปี้ยนที่เป็นแท้งท้ายเกมเพราะว่าความสามารถเก่าของ Conditioning นะครับก็คือหลังจากที่เกมเริ่มไปได้ ห้า นาทีนะครับผมจะทำการเพิ่มเกราะป้องกันกายภาพ และเกราะป้องกันเวทอย่างละ แปด หน่วยใช่ไหมครับแต่ความสามารถใหม่นะครับผมจะเป็นความสามารถดังนี้นั่นก็คือหลังจาก ห้า นาทีที่เกมเริ่มไปแล้วนะครับจะทำการเพิ่มเกราะป้องกันกายภาพ และเกราะกันเวท แปด หน่วยเหมือนเดิม แต่ว่าหลังจากนั้นทุกๆ สอง นาทีนะครับจะได้รับเกราะป้องกันกายภาพ สอง และเกราะป้องกันเวทอีก สอง ตลอดจนกว่าจะจบเกมครับดังนั้นนะครับผมแชมเปี้ยนที่เป็นตัวแท้งนะครับแล้วเน้นในการถึกท้ายเกมเนี่ยผมบอกเลยครับผมว่าช่วงท้ายเกมจะทำให้ตัวละครพวกนั้นเนี่ยถึกขึ้นไปอีกครับพอยิ่งถ้าเกิดว่าเกม late ไปเรื่อยๆนะครับค่า status พวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมดังนั้นผมบอกเลยนะครับผมว่าแชมเปี้ยนแท้งท้ายเกมจะมีที่ยืนแล้วครับเพราะอย่างที่เรารู้กันครับว่าท้ายเกมนั้นจะเป็นช่วงเวลาเวลาที่ เอ ดี ซี นั้นจะเกิด แล้วก็ยิงแท้งละลายหายเป็นสายน้ำเลยใช่ไหมครับแต่การที่มี rune จำพวกนี้นะครับมาช่วยเนี่ยจะทำให้ตัวของแท้งนั้นมีโอกาสในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับมาถึง rune ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Gathering Storm Gathering Storm นะครับถือว่าเป็น rune ที่เพิ่ม damage ในช่วงประมาณท้ายเกมนะครับผมเพราะว่าตัวละครหลายตัวเนี่ยจะเก่งช่วงท้ายเกมใช่ไหมดังนั้น Gathering Storm นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง rune ที่จะมาทำให้แชมเปี้ยนที่เก่งช่วงท้ายเกมเนี่ยโหดมากขึ้นในช่วงท้ายเกมนั่นเองครับโดยความสามารถเก่าของ Gathering Storm นะครับก็คือในทุกๆ สอง นาทีจะได้รับ สอง เอ ดี หรือว่าจะได้รับ สี่ เอ พี นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัวของเรานั้นออกไอเทมและมีค่าใดมากกว่านั่นเอง แต่ความสามารถใหม่ของ Gathering Storm นะครับผมก็คือจะได้รับตัวของ เอ ดี หรือว่า เอ พี ในทุกๆ สาม นาทีแทน โดยขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นมีค่าใดมากกว่านะครับ โดยค่าความสามารถนะครับจะเพิ่มขึ้นตามนี้นั่นก็คือ หากเป็น เอ ดี จะได้สเกลเป็น สอง ห้า เก้า สิบสี่ แต่เกิดว่าเป็น เอ พี ครับจะได้สเกลเป็น สี่ สิบ สิบแปด ยี่สิบแปด และที่สำคัญที่สุดคือจะเพิ่มไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะจบเกมนะครับ มาถึง rune ต่อไปครับกับตัว Mastermind Mastermind นะครับความสามารถเก่าเนี่ยก็คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสัตว์ในตำนานและป้อมปราการนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราทำการจัดการหรือว่ามีส่วนร่วมในการทำลายนะครับ ผมจะได้รับทอง หนึ่งร้อย เหรียญและจะได้ อี เอ็กซ์ พี อีก ห้าร้อย หน่วย โดยที่เราเนี่ยเป็นคนที่จัดการก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นคนที่มีส่วนร่วมหรือว่า assist อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ความสามารถใหม่ครับที่มีการ rework ใหม่สำหรับตัว Mastermind นะครับนั่นก็คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสัตว์ในตำนานนะครับ แต่ว่าจะทำ damage ต่อป้อมเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็น damage แบบ เอ ดี หรือ เอ พี ดังนั้นในจุดนี้จะไม่มีความเสียหายจริงมาเกี่ยวข้องสำหรับการตีป้อมแล้วนะครับโดยถ้าเกิดว่าเรานะครับผมทำการทำลายป้อมสัตว์ในตำนาน หรือว่าเรามีส่วนร่วมเนี่ยเราจะได้ทองทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญแต่ว่าจะไม่ได้ เอ็กซ์ พี แล้วนะครับ และมาถึง rune สุดท้ายนะครับสำหรับ patch สองจุดสาม ที่กำลังจะเพิ่มมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ นั่นก็คือ rune ของ Regeneration rune Regeneration นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ เพราะว่าจะไม่มีส่วนในการ buff mana อีกต่อไปแล้วนะครับโดยความสามารถเก่านะครับนั่นก็คือในทุกๆสามวินาทีจะทำการฟื้นฟูเลือดหรือ mana โดยขึ้นอยู่กับว่าค่าใดนั้นต่ำกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดเราน้อยกว่า ก็ทำการฟื้นฟูเลือด แต่ถ้าเกิดว่า mana เราน้อยกว่า เราก็เขาก็ทำการฟื้นฟู mana แทน แต่ความสามารถใหม่ตัวนี้นะครับผมจะเน้นในการ heal เป็นหลักนะครับ เพราะว่าจะทำการ heal พลังชีวิต หก หน่วยในทุกๆ ห้า วินาที และถ้าเกิดว่าเรานะครับได้รับ damage จากแชมเปี้ยน จะทำให้เรานะครับได้รับการฟื้นฟูเลือด หก หน่วย และ สามเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่หายไป ภายในระยะเวลา สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ แชมเปี้ยนตัวไหนนะครับผมที่เน้นสำหรับการเสียเลือดนะครับผมหรือว่าการใช้เลือดการเข้าไปปะทะเป็นหลักเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง rune นะครับผมที่จะมาเติมเต็มในส่วนนี้เรียกได้ว่าตัว Regeneration นะครับผมก็จะเข้ามาทดแทนให้นั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับผมว่า mana จะไม่มีการฟื้นฟูอีกแล้วใน patch สองจุดสาม นี้ ดังนั้นต้องคิดดีๆก่อนหยิบมานะครับก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ patch สองจุดสาม เกี่ยวกับเรื่องของ rune ทั้งหมดนี้นะครับซึ่งในอนาคตนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการแก้ไขข้อมูลใน patch สองจุดสาม ในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้ก็เป็นได้นะครับดังนั้นข้อมูลส่วนนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ผมได้มาในเซิร์ฟเวอร์ทดลองเท่านั้นเชื่อไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่นะครับแต่ผมคาดว่าใน patch สองจุดสาม นะครับยังไงซะข้อมูลก็คงไม่ต่างจากนี้มากสักเท่าไหร่หรอกครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับผมลองศึกษาแล้วก็เตรียมตัวไว้ให้ดีสำหรับพวกแชมเปี้ยนตัวใหม่ที่จะมาใช้พวก rune พวกนี้ ลองกำหนด meta ดูว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเล่นกับแชมเปี้ยนตัวไหนตัวไหนเนี่ยต้องใช้ rune ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า rune บาง rune เนี่ยก็มีความเพิ่มความสามารถดีไม่ดีนะครับถือว่าเป็นการ buff ที่น่ากลัวมากๆเลย ดังนั้นนะครับผมระบบ rune ใน patch สองจุดสาม นี้มี Impact ต่อเรื่องของ meta เกมในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับและสำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นิดหนึ่งนะครับผมกับทางเว็บเพจของ ChiliPay นะครับผมสามารถเติมเงินได้ที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็น Wild Rift หรือว่าเป็นเกมชั้นนำทั่วไปได้หมดเลยนะครับเมื่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru นะครับผมเพราะว่าเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผม ก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า